สวัสดีครับพี่มงคล ลายใหม่อีกแล้ว สนามที่7 Suzuki GRAMMA ครับ หมายเลข 11 ลงกึ่ง มงคลนครศรีโอ้โห สนามนี้เห็นมาใหม่เลยอ่ะ นี่พี่มงคลเลสนี้มีปรับแต่งอะไรมั่งวะเนี่ย
เซตนี้ได้ พี่เล็กเมืองนนท์จัดท่อมาให้ใช้ 2 ใบ
ได้ท่อ
ได้ท่อแล้วก็มาไล่ช่วงอะไรพวกนี้ใหม่
ช่วงอ๋อต้องเซตช่วงล่างใหม่ด้วย
ในช่วงล่าง
โอ้
ก็เวลาก็ดีขึ้น
เออเนาะผมว่ารู้สึกรอบนี้ท้ายมันต่ำๆนะ
ครับใช่ใช่ปรับช่วงให้มัน control รถง่ายขึ้น
แล้วตัวขับผู้สักที่สุขจะชอบไหมอย่างเงี้ย
ชอบชอบชอบ โอเคแล้ว
อันนี้ได้จากไหนในทางนี้ไม่เคยเห็น
ถังเป็นถัง RS 125ครับ
อ๋อถัง RS
รถตู้ครับ
ว้าว ครับเพื่อนๆถัง RS โอ้เนี่ยไม่สังเกตไม่รู้เลยนะครับเนี่ย บวกกับคาบู อะไรครับเนี่ย
คาบูเป็นคาบู RS 125 ปีน่าจะประมาณ 2003 ประมาณเนี้ย
อ๋อคาบูไอ้ 125ปี 23อ๋อ
คาบู SRC SRC
SRC โอ้ รถจัดเต็มเลยนะสนามเนี้ย